สวัสดีครับ จะพามาดูรางปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบ น้ำนิ่งกึ่งน้ำวนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถังใส่น้ำนะครับ เป็นเปปูนขนาด 220 ลิตรนะพามาดูด้านท้ายนะครับว่า มันจะเป็นยังไง นี่ครับ จะสังเกตด้านล่างนะครับ จะเป็น ตัวนี้เป็น ท่อ6หุนนะครับ เป็นเกลียวนอกเกลียวใน6หุน ซึ่งผมตัดสูงอยู่ประมาณ ครึ่งเซนติเมตรนะครับ ก็จะมีทุกรางเลยนะครับ ครึ่งเซนติเมตร ก็คือเวลาเราเปิดน้ำใส่ น้ำจะขังอยู่ในนี้ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าระบบที่เราใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือไฟฟ้าฟรีนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซล่าชาร์จเจอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น buck converter ก็คือเราใช้แผงขนาด 300 วัตต์นะครับ มันเป็นแผงใหญ่แล้วโวลต์มันมาประมาณ 37-38 โวลต์นะครับ เราต้องมี buck converter ตัวนี้ ไว้คอย drop โวลต์ เข้าไปในชาร์จเจอร์นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวควบคุมมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเร่งรอบมอเตอร์จะให้ช้าให้เบาก็เร่งจากตรงนี้นะครับ ก็คือ1แปลง1แปลงผม จะมีอยู่2มอเตอร์นะครับ ก็คือ ฝั่งนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก1ตัวครับ ฝั่งนี้ก็ได้ทำการลงผักขึ้นช่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็น 12 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ 12 แอมป์ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่ำตัดนะครับ ก็คือ พ่วงมาจากแบตเตอรี่ ตามที่จริงเอาตัวนี้ตัดก็ได้นะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยเสถียรนะครับ เพราะว่าชาร์จเจอร์เราเป็นตัวถูก มันไม่ได้เป็นตัวแพงนะครับ ในส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรีเลย์นะครับ รีเลย์เอาไว้ควบคุม การสตาร์ทของมอเตอร์ เพราะว่าเวลามอเตอร์สตาร์ท มันจะกินแอมป์เยอะ มัน ตัวนี้ไม่สามารถที่จะสตาร์ทมอเตอร์ได้นะครับ เราก็ใช้รีเลย์มาช่วยนะครับ ตัวต่ำตัดตัวนี้ผมจะตั้งไว้ที่ 12 โวลต์ ถ้าแบตเตอรี่เหลือ 12 โวลต์ปุ๊บ ระบบจะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็จะกลับมาทำงานอีกทีตอนที่ 12.8 โวลต์นะครับ ที่ตั้งไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูจากรางนี้ก็ได้นะครับ ส่วนมอเตอร์ เดี๋ยวผมพามาดูมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะเป็นตัวเล็กๆครับ มอเตอร์จะเป็นตัวเล็กนะครับ เพื่อนๆคงเห็นนะครับ มอเตอร์จะเป็นตัว 20 วัตต์นะครับ DC 12 โวลต์ 20 วัตต์ ก็ตอนนี้กำลังจะผสมปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย ทางเราก็ คิดค้นสูตรเองนะครับ ก็คือแต่ก่อนก็ซื้อเขาเหมือนกัน พอเราทำเยอะๆขึ้นก็ ไม่ไหวนะครับ ทำเยอะๆขึ้น เราก็ใช้ปุ๋ยเยอะขึ้นนะครับ เราก็ต้องมีการ ผสมเอง เราก็ได้สูตรมาจากเขาแล้วก็มาปรับปรุงเพิ่มเติม ครับ เพราะว่าไม่มีใครที่จะให้สูตรคุณ 100% หรอก อย่างตอนที่เราสูตรเข้ามาเราก็ผสม 100% แล้วมัน เหมือนใบมันเหลืองนะครับ เหมือนมันขาดธาตุอะไรไปสักอย่าง เราก็มาเพิ่มเติมเติมแต่งเอานะครับ ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ